รัฐธรรมนูญ แต่ว่าพาไปดูที่มาของรัฐธรรมนูญในอดีตที่ผ่านมากันบ้าง
ครับ
ทางประธานรัฐสภาก็มีการที่จะเข้าไปร่วมเยี่ยมชม ถึงตัวรัฐธรรมนูญอินเดียที่เป็นฉบับแปลภาษาไทยนะคะ ก็ทางคุณชวนมองว่าจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการที่จะศึกษาเพิ่มเติม การแก้ไขรัฐธรรมนูญที่กำลังมีขึ้นในห้วงเวลานี้ด้วย ซึ่งในงานดังกล่าวค่ะ ก็เป็นการเปิดตัวรัฐธรรมนูญอินเดียฉบับแปลภาษาไทย เขามีขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่โรงแรมแชงกรีล่ากรุงเทพมหานครเนี่ยแหละค่ะ ทางเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินเดียประจำประเทศไทยค่ะ คุณสุจิตราดูไรก็ให้การต้อนรับ มีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ รองปลัดกระทรวงการต่างประเทศ รวมถึงสสและก็สวจากทางรัฐสภาของเราเนี่ยเข้าร่วมด้วย ทางคุณชวนหลีกภัยบอกว่าก็ขอบคุณในโอกาสที่เปิดตัวรัฐธรรมนูญฉบับอินเดียที่แปลเป็นภาษาไทย
อืม
ตอนนี้ไทยเราเนี่ยก็อยู่ระหว่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเหมือนกัน พร้อมกับชื่นชม แล้วก็หวังว่ารัฐธรรมนูญอินเดียที่บังคับใช้มายาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปีเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อการนำไปศึกษาประกอบนะคะสำหรับอินเดียเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับโมเดลหลักของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่สุดในเอเชียแล้วล่ะ
ครับ
นะเขาก็ใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้กันมาเนี่ยเจ็ดสิบ กว่าปีทีเดียวนะคะ โดยภายในงานนอกจากมีการที่จะเปิดตัวรัฐธรรมนูญ อินเดีย ฉบับแปลเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยก็ยังมีนิทรรศการแสดงความน่าสนใจของรัฐธรรมนูญอินเดีย ไม่ว่าจะเป็นปกที่ออกแบบโดยฉบับอักษรวิจิตร รวมถึงเรื่องราวที่มาของรัฐธรรมนูญฉบับแรก ซึ่งมาในวันเอกราชของอินเดียด้วย สิบห้า สิงหาคมของทุกปีนะคะ แต่ว่าวันที่ประกาศเอกราชของอินเดียวันแรกเนี่ยเกิดขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วก็มีการประชุมสภาร่างรัฐธรรมนูญก่อนจะจารึกรัฐธรรมนูญเป็นภาษาฮินดีและอังกฤษเอาไว้ ซึ่งเกิดขึ้นที่โถงกลางของรัฐสภาของอินเดียกว่า เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ